สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เพราะว่าเห็นแต่ดาวจรเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ แล้วเราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆ มันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาจนถึง สิบหก กันยา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่สิงห์อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้อาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพสหัชชะไปอยู่ในเรือนศุกร์เป็นคู่สมพลดีนะ แล้วศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะเป็นเกษตร คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแล้วคุณจะพบกับความมั่นคงแล้วคุณทำได้ด้วยความเก่งความสามารถเฉพาะตัวของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะใช้ความสามารถความรู้ของคุณได้อย่างเต็มที่ และก็นำพาตัวคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณวางไว้ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณจะมีความฉลาดมีไหวพริบที่ดีในการแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ สิ่งที่คุณต้องระวังคืออาทิตย์มะเร็งกับราหู ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูคุณอาจจะมีปัญหากับคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะ วันที่ สิบหก พฤศจิกาดาวอังคารเนี่ยจะเดินถอยหลัง แล้วพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ตัวตัวคุณก็เข้ามาอยู่ในภพพันธุมาอยู่ในเรือนอังคารแล้วไปเล็งอังคาร ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูแบบแรงๆ พันธุเนี่ยหมายถึงบ้านหมายถึงความมั่นคงตัวคุณต้องแบกรับภาระอะไรหลายอย่าง ชีวิตช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปคุณจะหาความสบายยากเพราะคุณไปอยู่ในบ้านศัตรูนะ ความสำเร็จมีไหมมี ความมั่นคงมีไหมมี เพียงแต่คุณต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันต้องเผชิญปัญหาอุปสรรคหลากหลายสารพัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องในครอบครัวเรียกว่าลุยเลือดขึ้นบัลลังก์นะ อังคารกับอาทิตย์เป็นดาวคู่อุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นช่วงนี้สิงห์จะไปไหนมาไหนใช้รถใช้ถนนตั้งสติก่อนสตาร์ทระมัดระวังตัวเองขั้นสูงสุดนะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ เพราะคุณน่ะเป็นธาตุไฟอาทิตย์แล้วมาอยู่ในเรือนอังคาร อังคารดาวเขาเป็นลมแต่ธาตุเป็นน้ำนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสกระพือให้ ตัวคุณเนี่ยมันลุกหรือว่าอารมณ์ร้อนเร็วขึ้น หรือ เรือนที่คุณไปอยู่เป็นเรือนน้ำน้ำมันก็จะร้อนขึ้นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นต้องใจร่มมากๆนะสำหรับเดือนนี้ ไพ่ยิปซีประจำตัวได้ไพ่หกไม้เท้าไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีนะคุณจะมีความสำเร็จเข้ามาเพียงแต่มันต้องใช้ระยะเวลาตัวคุณมีโอกาสดีอย่าประมาทอย่าใจร้อนอย่างที่บอกนะใช้เหตุและผลแล้วเดือนนี้ค่อนข้างดีสำหรับคุณนะในด้านการงานศุกร์ดาวการงานอยู่ในภพสหัชชะดาวเป็นเกษตรชาวสิงห์ก็จะมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานเรียกว่าแต่งกับงาน ทำแต่งานนะมีการเดินทางบ่อยอาจจะต้องติดต่อเจรจาธุรกิจการค้าอยู่เสมอธุรกิจที่เกี่ยวกับตัวแทนนายหน้าตัวกลางเซลล์นักการตลาดมีความสำเร็จดีทำเงินให้คุณได้เยอะคุณจะมีโอกาสดีในเรื่องการงานเข้ามาคุณที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง วันที่เก้าพฤศจิกาดาวพุธดาวความสำเร็จจะเข้าภพพันธุการงานของคุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงคุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสลงหลักปักฐานขยับขยายธุรกิจแล้วก็มีโชคดีในเรื่องของหลักทรัพย์มีโชคเกี่ยวกับบ้านที่ดิน วันที่สิบสี่พฤศจิกาดาวศุกร์ดาวการงานของคุณ เข้าภพพันธุแต่ว่าดาวเป็นประแต่จะไปสลับเรือนเกษตรกับอังคารดาวการงานเป็นประเนี่ยบางทีคุณอาจจะได้รับหน้าที่การงานใหม่หรือคุณไปเริ่มต้นงานใหม่ที่ไม่มีความถนัดไม่มีประสบการณ์มาก่อนแต่ดาวที่สลับเรือนเกษตรกันจะทำให้หน้าที่การงานของคุณมั่นคงลงตัวในที่สุดนะ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่หกดาบปกติดาบจะหมายถึงปัญหาและอุปสรรคแต่ไพ่ใบนี้ค่อนข้างดี คุณจะเห็นว่าเรือเขาจะพายไปจากน้ำที่มีคลื่นเนี่ยไปสู่น้ำเรียบหมายถึงปัญหาอุปสรรคหรือว่าความขัดแย้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับหน้าที่การงานของคุณมันจะคลี่คลายไปเองโดยสถานการณ์หรือโดยอาศัยเวลาโดยที่คุณไม่ต้องลงมือไปแก้ปัญหานะบ่อยไปตัวคุณทำใจร่มๆพอสำหรับเดือนนี้ ในด้านการเงินดาวพุธดาวการเงินก็อยู่ในเรือนสหัชชะเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรพุธกับศุกร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสดีทั้งเรื่องการงานและก็มีโอกาสดีทั้งเรื่องการเงินคุณที่ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับการเดินทางติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์อย่างที่บอกนะได้เงินดีการออกสังคมการที่คุณออกพบปะผู้คนจะสร้างผลประโยชน์ให้คุณแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็มีไหวพริบดีมีความสามารถในการมองหาช่องทางที่จะสร้างรายได้ผลประโยชน์เข้ามาเรียกว่าการเงินไหลเข้าตลอดเวลาเลยสิงห์เดือนนี้ วันที่เก้าพฤศจิกายนดาวพุธดาวการเงินเข้าภพพันธุ ไปสลับเรือนเกษตรนะ อังคารเนี่ย พันธุลาภะลาภะพันธุ เพราะฉะนั้นคุณจะมีโชคเกี่ยวกับอสังหา มีทรัพย์สินเป็นหลักฐาน อาจจะได้เงินจากการให้เช่าทรัพย์สิน มีบ้านให้เช่า มีที่ดินให้เช่า หรือว่าคุณได้เงินจากครอบครัว ได้มรดกเป็นหลักทรัพย์ เป็นอสังหาแบบนี้ก็ได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา ดาวการเงินของคุณ เข้าพบปุตตะดาวเป็นประ ประเนี่ยมันหมายถึงเงินของคนอื่น หรือคุณมีค่าใช้จ่ายเพราะคนอื่น ข้อดีเนี่ยคุณจะมีความคิดในการหาเงินนะ เพราะว่าพุธอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มันสมองคู่วางแผนเลย คุณจะมีความคิดริเริ่มดี มีราบผลดีจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีความคิดใหม่ๆในการหาเงิน มีโอกาสนะที่คุณจะได้โชคลาภที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน หรือว่ามีโชคจากการเสี่ยง ดาวการเงินที่เป็นประทำให้คุณได้เงินมาแล้ว มันมีเรื่องต้องใช้จ่าย ใช้เงินเก่งแล้วก็หมดเปลืองเพราะคนอื่น หรือได้มรดกมาแล้วคุณจะต้องแบ่งสรรปันส่วน เพราะว่า ดาวพฤหัสอีกเรือนหนึ่งคุณเป็นเจ้าเรือนมรณะ แล้วปุตตะไปเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากความตายความสิ้นสุด เช่นได้มรดกได้เงินประกันได้อะไรแบบนี้นะ แต่พอได้มาแล้วมันต้องแบ่งสรรปันส่วนให้คนอื่นหรือคุณเสียเงินในการซ่อมรถเสียเงินในการปรับปรุงบ้านให้สวยงามทันสมัยมากขึ้น ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่สองดาบ อันเนี้ยเป็นปัญหาจริงนะ สองดาบเนี่ยมันหมายถึงปัญหาและอุปสรรคเลขสองหมายถึงการสื่อสารโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงิน จะดีลกับใครติดต่อกับใครการสื่อสารเอาให้ชัดระวังข้อผิดพลาดการเข้าใจไม่ตรงกันคุณที่กำลังยื่นอะไรเกี่ยวกับการเงินทำธุรกรรมการเงินหรือว่ารอเงินอะไรอยู่ที่ต้องมีการยื่นเอกสาร เตรียมเอกสารให้รอบคอบไม่งั้นคุณจะได้เงินล่าช้าเพราะว่าเอกสารมีความผิดพลาดนะ ในเรื่องของความรัก ราหูดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพสุภะอยู่ในเรือนอังคาร เป็นดาวคู่ธาตุลมแล้วอังคารเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกไปแจ้งผลอยู่ในภพลาภะ แม้ว่าคุณจะมีวิวาทะต่อกันบ้าง เพราะว่าอังคารในเรือนพุธมาเป็นคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งอยู่แล้ว แต่ความที่คนรักคู่ครองคุณอยู่ในภพสุภะซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีเนี่ย คุณก็จะได้คู่ครองยังเอาใจใส่ดูแลหรือว่าคู่ครองอาจจะนำโชคลาภมาให้คุณนะ อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวทริปสั้นๆนะ ร่วมกันเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อกระชับความสัมพันธ์ ทีนี้พอครึ่งเดือนหลังที่อังคารเขาไปอยู่ในเรือนศุกร์เนี่ย แล้วมันไปอยู่ร่วมกับมฤตยู อันเนี้ยต้องระวังละ แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องกับดาวพุธ ราหูอังคารอะไรพวกนี้มันจะมีพวกเรื่องลักแทรกลักซ้อนเรื่องชู้สาวอะไรเข้ามานะต้องระวังการมีปากเสียงต่อกันขัดอกขัดใจมีปัญหาขัดแย้งแล้วอังคารกับมฤตยูค่อนข้างแรงที่สำคัญมีอาทิตย์ไปเล็งเนี่ยมีตัวช่วยเสริมเพราะฉะนั้นสิงห์เนี่ยคุณการงานคุณดีการเงินคุณดีมันเหลือแต่เรื่องอารมณ์ของคุณน่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณใจร่มๆอะไรผ่านได้ผ่านก่อนนะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวสิงห์นะ ส่วนคนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักนะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือว่า คนรักของคุณคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่มันทันสมัยไฮเทคอะนะ ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ The Death ไม่ต้องตกใจนะ Death เนี่ยมันหมายถึงความเจ็บไข้ไม่สบายก็ได้เพราะฉะนั้นก็ดูแลเอาใจใส่กันคนรักคู่ครองของคุณอาจจะมีโอกาสเจ็บป่วยแต่ว่าในช่วงในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันมีจุดเปราะบางในชีวิตอย่างที่บอกคุณก็ใจเย็นๆนะค่อยๆมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันหรือถ้าต่างคนต่างแรงถอยหลังออกจากจุดเกิดเหตุก่อนเดี๋ยวใจร่มๆแล้วค่อยกลับมาคุยกันคุณมีโอกาสที่จะห่างเหินกันได้เพราะเรื่องงานก็เป็นไปได้นะอย่าตกใจพอเห็นไพ่เดทแล้วตกใจไม่ใช่หรือบางทีคุณอาจจะหยุดทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นใหม่ฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ปรับความเข้าใจกันใหม่ก็ได้นี่คือภาพรวมของชาวสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า